รถไม่ได้ล้างด้วยตายแล้ว
อีกหนึ่งคันนะครับวันนี้เข้ามาเช็คระบบนะครับผมติดประตูสไลด์ไปนะครับ ติดไปตั้งแต่วันที่นะครับผมวันที่ 22 นะครับ เดือน 7 ปี 17 นะครับผม การใช้งานที่ใช้ไปนะครับ 79,665 ครั้งนะครับ แล้วก็ได้อัพรีโมทนะครับเป็นรีโมทกุญแจพับนะครับผม เป็นแบบนี้นะครับ พับเก็บได้นะครับผม ก็จะมีกดสั่งล็อกนะครับคลายล็อกนะครับเปิดประตูนะครับผม
ไว้ไอ้รีโมทใช้ได้แล้ว
สั่งปิดประตูนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ